สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีคุณลูกค้านะคะ มาอุดหนุนเข่งนะคะ หลายใบเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าจะเอาไปปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเรามาดูลูกค้ารีวิวกันนะคะว่าคือต้นไม้อะไรนะคะ คุณลูกค้าคะเอ่อเข่งนี้เอาไปใส่ต้นอะไรคะ
ต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนค่ะ
ต้นกล้าพันธุ์ทุเรียน
ค่ะ
เอ่อปลูกอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอคอนบุรีค่ะ
ปลูกอยู่ที่อำเภอคอนบุรีก็ไปใส่ต้นกล้าแล้วเราก็ขายยกยกยกอันนี้ไปเลยเหรอ
ใช่ ใช่ ค่ะ ยกเข่งให้ ให้ ให้ลูกค้าไปเลย
อ๋ออ่าเราขายต้นกล้า
เพราะให้ต้นจะได้ต้นมันจะได้ใหญ่ ๆ
อ๋อ
ค่ะ ขายขายความสูงของมัน
อ๋อ ก็พูดถึงเดี๋ยวนี้ที่โคราชเรานะคะ มีทุเรียนมาปลูกเยอะเลย พี่พี่ปลูกพันธุ์อะไรคะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกมันโตอ่ะพี่ต้องเอามาขายหนูนะ เพราะว่าหนูอะอยากชิมดูว่าทุเรียนนะคะ ที่อำเภอเสิงสางอร่อยขนาดไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดลูกสวนพี่จะซื้อเข่งนะ พี่สามารถมารับแล้วก็ไปขายต่อได้นะคะ ค่ะเอ่อทุเรียนของพี่น่ะจะออกเดือนไหนอะ
ออกเดือนกรกฎาค่ะ
ว้าว เดี๋ยวกรกฎาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่สวนเลยนะคะ พี่เดี๋ยวเดือนกรกฎาเราไปรีวิวที่สวนได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ก็จองหมดแล้วยังทุเรียน
อ๋อ ยังค่ะ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งเป็นปีแรก เพิ่งติดลูกปีแรก
ลูก ลูกดกไหม
ก็ต้นหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ ลูก สามสิบลูก
ว้าว
มันแล้วแต่ต้น
ต้น ต้นละประมาณ ยี่สิบสามสิบ ลูกนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เจ ที เค สัญจรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสวนทุเรียนนะคะ ร้านคุณลูกค้าที่เสิงสางนะคะ
ที่ที่คอนบุรีนะคะ
อ๋อที่คอนบุรีออกขอโทษนะคะ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะคะ อยู่ใกล้ๆร้านเราเองเนาะจากนี้ไป ยี่สิบ กว่าโลเนาะ
ได้
ค่ะ ได้ค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะที่มาอุดหนุน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ